ไม่ดนตรีเสียงดังว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไหลช็อตว่า โอ้ แน่นน่ะแน่นน่ะ ยอดยอด น่าเห็นไหม จะเริ่มจับพอผมก็เริ่มจับเวลา
ถ่ายวิดีโอไม่เห็นหน้า
แถวอะแถวสี่อะ เล็กพริกขี้หนู สีสว่างมากเลยอะสีอะ สีสว่างสวยมาก สุดยอด โอ้ยเจ็บคอแล้วนะ
เก็บเสียงไว้เก็บเสียงไว้
เด็กไหลช็อตเด็กไหลช็อต โอ้ยกองเรากองเรากอง
ช้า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 ๆอย่าเร็ว
แถวเป๊ะแถวเป๊ะเลย
เล็กพริกขี้หนู
เสียงดังอ่ะเสียงเพลงเราดังเนาะ sound เราดังอ่ะเครื่องดนตรีเราน้อยแต่ เสียงดังอ่ะ อืม
เยอะเลย เสียงแม่ก็ดังเสียงพี่ก็ดัง ใจจะขาด เด็กทำได้ขนาดนี้ก็แจ๋วแล้วเนี่ย
สองเดือนเนาะ เดี๋ยวจะมาชม
โอ้ยอย่าเพิ่งเดิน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 
แบบเลย ไม่น่าน่า มันนี่ตรงไหนเหลืออีกหลายช็อตอยู่นะ
แต่โอเคอยู่นะแถวแถวโอเคเลยอะ
ถ่ายรูปไม่ได้ล็อกก่อน
ดูตามวิดีโอ
แถวแป้เลยเห็นไหม
เออ
หน้าแดงหมดแล้ว ฟังฟังก่อน
<laughs>
กองเชียร์นี่สั่งตรงมาจากชลบุรีนะเนี่ย
อืม
โอ้ยสีเด่นมากเลยอะ
เดี๋ยวไปตบมือนี่คิดดังๆจะรอรอคิดก่อน
สวยนะเนี่ยสวยสวย
เฮ้ยทำดีว่ะ
สวยนะสวยใช้ได้เลยอ่ะ นี่ถ่ายวิดีโออย่างเดียวไม่ได้มองตรงนั้นเลย
ดูหนังเป๊ะเลย
เดียวอีกนิดเดียว
ดูดิดูแถวเป๊ะมากเลยพี่
คนลุก
เดี๋ยวน้ำจะเล่นตรงนี้ละนี่นี่ฉาก สะบัดมืออย่าง บัดแล้วเหรอไม่ได้
โอ้สุดยอด
เจ็ดนาทีค่ะเจ็บคอ
ยังค่ะเพิ่งหกนาที
ได้นะ
เพิ่งหกอยู่เลยเนี่ยครูเพิ่งอ่าน
เจ็ดอ่านค่ะ
อ๋อแต่ครูเพิ่งอ่านมาตรงนี้
แถวเป๊ะ
แล้วจบแล้วจบแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่สีก็สวยเสื้อ ระเบียบซาวเสียงได้หมดเลยอะระเบียบ
สุดยอด
เป็นอีกหนึ่งวงที่ ปกครอง